ของ gift set นะครับให้กับนักมวยและหัวหน้าค่ายนะครับ ที่เดินได้ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านประธานในพิธีครับท่าน ท่านรอง
รับรับรับเบิดรับเบิดครับให้รับ
ครับในนามนะครับของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับการแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าการกีฬาแห่งประเทศไทยร่วมกันทั้งสี่จังหวัดนะครับนั่นก็คือจังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูและจังหวัดเลยนะครับ โดยมีผู้ โดยมีค่ายมวย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดอุดรธานีเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะหาตัวแทนของคลัสเตอร์นี้ของกลุ่มนี้นะครับ นะครับเพื่อหาแชมป์ภาคไปแข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะครับซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้จัดการจัดการชายรุ่นซูเปอร์ฟลายฟลายเวทชายรุ่นแบนตัมเวทชายนะครับรุ่นแบนตัมเวทหญิงนะครับแล้วก็เฟเธอร์เวทชายแล้วก็รุ่นไลท์ฟลายเวทนะครับ
ที่ปรึกษาพิเศษนายกเทศมนตรีการกีฬาแห่งประเทศไทยจากสี่จังหวัดก็คือจากจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสากลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจากคำกล่าวรายงานของผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยกีฬามวยไทย ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนช่วยเหลือในการจัดการแข่งขันมวยไทยรายการหกกุมภาพันธ์วันมวยไทยครั้งนี้ ด้วยอำนาจ
เอาครับคราวนี้เรามาจัดการถ่าย ขอบคุณนะครับห้างสรรพสินค้าเซฟมาร์ทนะครับวันนี้มีผู้แทนมาด้วยนะครับนักธุรกิจหนุ่มหล่อนะครับนะครับ จากเซฟมาร์ทนะครับจากสยามคูโบต้านะครับของท่านมานพนะครับจากสยามแกรนนะครับจากประจักษ์ตาของเฮียวิริศักดิ์นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ นะครับแล้วก็ยังมีอีกนะครับมีรางวัลแผลแตกอีก
ครับพูดนะครับ ขออนุญาตนะครับและขออภัยนะครับ ครับขออนุญาตครับท่านครับ
นำเงินก็เดชมังกร สอสิริแดง ลองรักอยุทธชัยเลย ติดตามด้วยเดชมังกรสอสิรินทาหนองคาย บนเวทีนะกรรมการ ไปเลยฮะ อาจารย์แจ็คจากจังหวัดเลยก็เคยอยู่ร่วมกับปปทอุดรธานีของเรา มาดูศิลปะแม่ไม้มวยไทย วันที่ รักนี้พร้อมกับผู้จัดและประธานการจัดการแข่งขันมาดู มาดูคู่นี้คัตเตอร์นี้ลงเอยอย่างไรนะบนเวทีนั้นอ่าผู้รางเวที มาเขียนล่างของเรา อ่าหลับแก้มได้อยู่เดชมังกรน้ำเงินอ่าตัวขาวๆนี่ก็ถือว่ากุดเยียหรือฝ่ายตัวเอ้ยโลกนี้แม่ เตะก้านคอนะอ่าถือว่าเช็คบินเลยล่ะแม่เดชมังกรสอศิรินทาจังหวัดเลย โอเคนะเช็คบินแล้วล่ะ ทีเคโอ อยู่ใน ยกแรกๆเท่านั้นเองอ่ะเช็ดเช็ดนักมวยฮะหัวหน้านักมวย บนเวทีแล้วฮะ รางวัลพิเศษว่าไงอาจารย์
อ่า สานะครับให้กับนักมวยนะครับ
เก็บภาพสวยๆไว้เลยฮะ
แดงนะครับ ครับในหมู่น้ำเงินครับโคกทุ่งน้อยโรงเรียนบ้านโคกทุ่งน้อยจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับส่งเข้าประกวดนะครับ นี่ครับรับเงินสนับสนุนนะครับจากการกีฬาประเทศไทยนะครับ
สุภชัยวงศาเรียกนักมวยเข้ามาเคารพท่านประธาน บนเวทีฮะ นักมวยก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะบนเวทีนั้นสุภาพบุรุษบนผืนผ้าใบ ไปดูกัน อ่า อ่าโอเคนะฮะคู่ต่อไปเป็นกล้าพิชิตขุนพลจิ๋วสับแล้ว ผมพยัคฆ์เล็กแดงอยู่ที่นวมนะฮะโคกทุ่งน้อยเข้ามา จังหวะโต้สวนเหมือนกันคุณมีล่างฉันมีบน โคกทุ่งน้อยเคียนล่างลูกสายหน้าของคมพยัคฆ์เล็ก เข้าไปแม่ลูกนี้โอ้ย เช็คบินได้หรือเปล่าแม่อันตรายนะ ไปเช็คบินเลยฮะ เค ที โอ เลยในยกแรก ก็ถือว่าคมพยัคฆ์เล็กนี่สับเข้าไปโป้งเดียวแล้ว พยัคฆ์ภูหลวงจากจังหวัดเลย
ครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านประธานนะครับ มอบนะครับอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับขออนุญาตครับมอบ
บนเวทีเลยฮะรางวัลพิเศษนะเก็บภาพสวยๆไว้เลยฮะ
ไอ้ครับมีตัวจิ๋วด้วยตัวจิ๋วมาด้วยนะฮะ นุนนะครับเป็น ครับ ให้ นักมวยทั้งสองครับเป็นทุน
หนึ่งสองก็มาล็อกแล้วกล้าพิชิตดันมา ขึ้นเอาละได้คนละดอก อยู่เหลี่ยมนายแทงโอ้ขึ้นของคุณพลจิ๋ว เชือกมาจับโอ้ยลูก ติดที่มุมสามเหลี่ยมนั้นโอ้นักมวยเช็คบินกันนะอันตรายฮะยกแรกนี่เรี่ยวแรงพละกำลัง อ่าก็ถือว่าขุนพลจิ๋วนั้นเสียบเขา
นี่ครับประกายเพชรครับสโสพลครับจากจังหวัดหนองคาย ในมุมแดงครับ
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนาม
นะครับในมุมแดงครับในครับ ในมุมน้ำเงินครับ เพชรบังอยุทธชัยจังหวัดเลย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนฟ้าพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิ
ขึ้นของพวงมาลัยให้แก่นักมวยทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็มอบเงินสนับสนุนให้กับนักมวยด้วยครับกลับเรียนเชิญครับ
นะ สำหรับผู้ตัดสินผู้ชี้ขาดครับท่านอาจารย์ประเสริฐกลางยาแสนครับ
มวยไหว้ครูเสร็จสับเรียบร้อยไปแล้วอ่าโอเคฮะมีก็โอเคนะอ่าประกายเพชรเพชรโสพลนี้ก็ถือว่าอ่าผ่านศึก อ่าคู่ต่อไปก็อยู่ในสภาพที่พร้อมนะฮะอ่าเสร็จจากมวยหญิงแล้วอ่า ฝ่ายที่ไผ่สีทองขวัญเมือง ชัยพิชิตกับเพชรอาโน อ่าสามคู่แล้วกลางเวทีเพชรใบตองสามยกหนึ่งจบลงอย่างไร หนึ่งสองของเสียบเอาละได้ดึงป้า เพชรใบตองโอ้ยเอาละอาจารย์สุพนัท
ยังไง
ลูกนี้จับดึงมาเสียบของเพชรใบตอง
เอา ไหว เอา เอายังไหวครับ
เอาละได้นับแปดแล้วมานาทีอันสุดท้ายไฟไหม
เพชรใบตองไม่รอแล้วยังไง
อ่า
ไม่ไหวครับอาจารย์
ที เค โอ ยกแรกเลยนะฮะอ่า
โอ้ อาจารย์ประเสริฐนะครับส่งสัญญาณไม่ไหวนะครับ
อ่ะวันวิทยาอาจารย์สุพนัทนะ รางวัลพิเศษมีไหม
อ่านะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านสิริพงศ์อุเทนพิทักษ์กุลอีกรอบครับ มอบเงินรางวัลแก่ผู้ชนะ
ใจโหดนี่ครับในคอนเซ็ปต์ คิดดีๆนะฮะ <laughs> สำหรับผู้ชายที่ข้าวปิ้งไก่นะครับนี่ก็เป็นการหมุนเวียนเศรษฐกิจ
ให้ดูกว่ากันอ่าก็มาพิสูจน์กันสามยกนั้นจบลงอย่างไรประวัติแล้วมาสามยกจบลงอย่าง เป็นมวยขวาขวาด้วยกันทั้งคู่อ่า ไผ่สีทอง ขวัญเมืองน้ำเงินเอาละ รูปร่างสัดส่วนนั้นอ่า วางแข้งแล้วยกกำแพงต่อยได้หนึ่งสองอ่าสวนหมัดอ่า ความสาวแล้วอ้าวแล้วสุพนัทฮะ
นะครับก็รอคำชี้จากท่านอาจารย์ นะครับผู้ตัดสินด้านบนเวทีครับ เกือบร้อยตำรวจโทดำรงศักดิ์นะครับ ชี้ไปที่
ขวัญเมือง
มุมน้ำเงินครับ
ขวัญเมืองฮะก็ถือว่าไล่รับชัยชนะไป
นะครับ ต่อไปครับขอ
รอบไปแล้ว
เรียนเชิญท่านสิทธิรัตน์ครับ